สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมมิสเตอร์ RapBiT สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาต่อจากความเดิมตอนที่แล้วของสุดยอดยีน สุดยอดยีนตอนที่ 2443 สังเวยฮันเซนเอาดาบหักมาจากมือเรดคลาวและใช้มันฟันใส่คอของรูปปั้นจนเกิดเป็นรอยดาบ รอยดาบบนคอของรูปปั้นมีเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมาก แต่มันเป็นเพียงแค่รูปปั้นเท่านั้นฮันเซนไม่รู้ว่าเลือดนั้นมันไหลออกมาจากที่ไหนกัน แต่หลังจากที่ฮันเซนตัดหัวของรูปปั้นได้แล้ว มันก็ไม่ได้มีท่าทางเหมือนอย่าง Blood Evil Eye God มันตายไปอย่างง่ายๆฮันเซนตรวจดูรูปปั้นอีกครั้ง เพื่อยืนยันสิ่งที่ได้เห็น รูปปั้นนั้นกำลังตาย มันกำลังแห้งเหี่ยวเหมือนกับพืช ก้านและตัวดอกนั้นมีสีดำคล้ำ หัวของรูปปั้นที่ถูกตัดขาดออกมาเป็นเหมือนกับดอกไม้ที่ใหญ่โต มันเป็นพืช ฮันเซนพูดด้วยความประหลาดใจ เขาไม่ได้ยินเสียงประกาศดังขึ้นมา ซึ่งทำให้เขาคิดว่าพืชนี้ไม่ใช่สิ่งที่มีชีวิตจริง หลังจากที่ดอกไม้ตายไปแล้ว ดวงตาสีแดงของคุณหญิงมิเรอร์ก็เริ่มจางหายไป มันดูเหมือนกับว่าในที่สุดแล้ว พลังที่เปลี่ยนแปลงตาผู้คนให้เป็นสีแดงก็หายไปแล้ว แต่ทว่าคุณหญิงมิเรอร์ยังคงบาดเจ็บหนัก เกินกว่าที่จะลุกขึ้นมาได้ เธอยังคงนอนอยู่บนพื้น หานเซินช่วยพยุงเธอขึ้นมา เกิดอะไรขึ้น ทำไมเรดคลาวถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ทำไมท่านถึงได้รับบาดเจ็บ คุณหญิงมิเรอร์พูดออกมาอย่างติดๆขัดๆ มีบางสิ่งเกิดขึ้นที่ค่าย พวกเราจำเป็นต้องรีบกลับไปเดี๋ยวนี้ เมื่อหานเซินได้ยินแบบนั้น หน้าของเขาก็เปลี่ยนสี เขารีบอุ้มคุณหญิงมิเรอร์ขึ้นมา และรีบวิ่งไปที่ทุ่งหิน ขณะที่คุณหญิงมิเรอร์อยู่ในมือข้างหนึ่ง และอุ้มหวานเอ๋อเอาไว้ในมืออีกข้าง เมื่อพวกเขาไปถึงค่าย พวกเขาก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก สิ่งที่เห็นทำให้หานเซินรู้สึกอยากจะอ้วก ค่ายทั้งค่ายพังทลายจนไม่เหลืออะไร และทุกแห่งทุกหนนั้นย้อมไปด้วยเลือด แม้กระทั่งซากศพก็กระจัดกระจายไปทั่ว และไม่มีใครเหลือรอดเลยแม้แต่คนเดียว คุณหญิงมิเรอร์ดูแย่มากๆ สมาชิก1 ใน 3ของสปริงเรนที่เธอพามาที่นี่ ตอนนี้พวกเขาตายไปหมดแล้ว นอกจากนั้นไนท์วินที่เป็นระดับเทพเจ้าก็ยังถูกฆ่าโดยหวานเอ๋อและเรดคราวก็ถูกลดลงมาเหลือแค่ระดับราชันเท่านั้น นี่ถือเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่สำหรับคุณหญิงมิเรอร์ ใบหน้าของหานเซินก็ดูแย่เช่นเดียวกัน เขากลัวว่าหนิงเยี่ยและเป่าเอ๋อลูกสาวของเขาจะถูกฆ่าตายไปด้วย พ่อหานเซินเริ่มค้นตามซากปรักหักพังของค่าย แต่ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงเรียกที่คุ้นเคยดังขึ้นมา เป่าเอ๋อปรากฏตัวออกมาจากกองซากปรักหักพัง เธอกระโดดเข้ามาหาหานเซินและกอดเขาไว้แน่นหนิงเยี่ยและฟอลลิงลีฟก็ออกมาจากเศษหินที่กองเป็นภูเขาเช่นเดียวกัน เป่าเอ๋อ หานเซินดีใจเป็นอย่างมาก เขาปล่อยคุณหญิงมิเรอร์เพื่อที่จะโอบกอดเป่าเอ๋อ โอ๊ย คุณหญิงมิเรอร์บาดเจ็บเกินกว่าที่จะทรงตัวเองได้ และเธอก็หล่นลงบนพื้นอย่างแรง เธอกระอักเลือดออกมา และค่อนข้างจะโกรธที่ถูกปล่อยทิ้งไปแบบนั้น คุณหญิงมิเรอร์ ฟอลลิงลีฟรีบวิ่งเข้ามาพยุงเธอ พร้อมกับใช้พลังรักษาเธอ ไม่ต้อง ข้าบาดเจ็บเกินไป ไม่ว่ายังไงข้าก็ไม่มีทางฟื้นตัวได้ในเวลาอันสั้นอยู่ดี ดังนั้นบอกข้ามาว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่ คุณหญิงมิเรอร์พูดพร้อมกับเช็ดเลือดออกจากปากของตัวเอง ฟอลลิงลีฟบอกเธอเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง เธอไม่ได้พูดถึงบทสนทนาระหว่างชายผมขาวกับเป่าเอ๋อ เธอไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องที่นกแดงน้อยกลายเป็นฟินิกซ์เพลิงเช่นเดียวกัน เธอพูดแค่ว่าหลังจากที่ชายผมขาวปรากฏตัวขึ้น ทุกคนในค่ายก็กลายเป็นบ้าและเริ่มฆ่าฟันกันเองจนกระทั่งไม่มีใครเหลือรอดสักคน ชายผมขาวมาจากที่ไหนกัน คุณหญิงมิเรอร์ขมวดคิ้ว ข้าไม่รู้ แต่ในตอนที่พวกเราเห็นเขาครั้งแรก เขากำลังเดินไปรอบๆค่าย และทุกคนก็กลายเป็นบ้า ฟอลลิงลีฟส่ายหัว ในทันใดนั้นคุณหญิงมิเรอร์ก็คิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ เธอหัน สายตา กลับไปที่ Falling Leaf และรูปปั้นหินนั้นล่ะ ไปดูซิว่ารูปปั้นนั้นยังอยู่ไหม พวกเราไปดูมันมาแล้ว Falling Leaf ตอบ รูปปั้นหินไม่ได้อยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว คุณหญิงมิเรอร์ถอนหายใจและพูด ไปหาเรดคลาวและพานางกลับมาที่นี่ พวกเราจะรอจนกว่ากำลังเสริมจะมาถึง ฮันเซนส่งดาบหักให้กับ Falling Leaf และเธอก็เดินออกไปที่ทุ่งหิน เพื่อพาตัวเรดคลาวที่ถูกแช่แข็งกลับมา ถึงแม้อาการตาแดงของพวกเขาจะหายไปแล้ว แต่เรดคลาวก็ยังคงบ้าคลั่งและดวงตาของเธอก็ยังคงเป็นสีแดง หลังจากที่ถูกปล่อยเป็นอิสระ เธอพยายามจะโจมตีทุกคนที่อยู่รอบๆอีกครั้ง ฮันเซนจึงต้องแช่แข็งเธออีกครั้งหนึ่ง เมื่อไหร่ที่กองกำลังเสริมมาถึงที่นี่ ฮันเซนก็จะให้พวกเขาจัดการกับเรื่องนี้ ส่วนทางด้านคุณหญิงมิเรอร์นั้น ฮันเซนก็ได้รู้ว่าทำไมเธอถึงได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก ฮันเซนใช้เวลานานเกินไปและคุณหญิงมิเรอร์ก็เกือบจะทนต่อแรงกระตุ้นของดวงตาสีแดงไม่ไหว หลังจากนั้นจู่ๆความรู้สึกพวกนั้นก็หายไป คุณหญิงมิเรอร์คิดว่าฮันเซนแก้ไขอาการตาแดงได้แล้ว ซึ่งทำให้เธอรู้สึกโล่งใจขึ้นมา แต่ในจังหวะที่เธอเริ่มผ่อนคลาย ความรู้สึกเร่งเร้าก็กลับมาอีกครั้ง และครั้งนี้มันรุนแรงยิ่งกว่าเดิมหลายเท่า แรงกระตุ้นนั้นดึงดูดคุณหญิงมิเรอร์กลับไปที่รูปปั้นแรก และคุณหญิงมิเรอร์ก็ไม่สามารถขัดขืนมันได้ จิตใจของเธอยังคงกระจ่าง แต่มันไม่แข็งแกร่งพอที่จะต่อต้านแรงกระตุ้นของอาการตาแดงได้อีกครั้ง แต่ตอนนี้เธอเดินเข้าไปหารูปปั้นนั้น เธอสังเกตเห็นว่าเรดคลาวก็อยู่ที่นี่ด้วยเช่นเดียวกัน คุณหญิงมิเรอร์รู้สึกดีใจอยู่ชั่วครู่ เพราะเธอคิดว่าเรดคลาวอาจจะสามารถใช้ดาบหักเพื่อทำลายรูปปั้นได้ แต่เรดคลาวบ้าไปก่อนหน้าแล้ว และเธอก็จู่โจมคุณหญิงมิเรอร์ทันทีที่เห็น คุณหญิงมิเรอร์ไม่สามารถควบคุมร่างกายของตัวเองได้ พอที่จะต่อสู้กับเรดคลาว ดังนั้นเธอจึงถูกเรดคลาวเล่นงานจนปางตาย และถูกทิ้งให้นอนแน่นิ่งอยู่กับพื้น สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นทำให้คุณหญิงมิเรอร์รู้สึกหนาวถึงกระดูก เรดคลาวคุกเข่าต่อหน้ารูปปั้น และเริ่มจะสวดมนต์ จากที่คุณหญิงมิเรอร์เข้าใจ เรดคลาวนั้นต้องการใช้เธอเพื่อเป็นเครื่องสังเวยต่ออะไรบางอย่าง โชคดีที่ฮันเซนกลับมาทัน ไม่อย่างนั้นคุณหญิงมิเรอร์ก็จะถูกฆ่า ฮันเซนคิดว่านี่เป็นอะไรที่น่าสงสัยมาก เขาไม่สามารถเข้าใจเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้ ฮันเซนเก็บหวานเอ๋อเอาไว้ใกล้ตัว ถ้าเธออยู่ห่างออกไป แม้แต่นิดเดียวดวงตาและผมของเธอก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีทอง ยิ่งเธออยู่ห่างจากเขามากเท่าไหร่ ผมและดวงตาของเธอก็จะเปลี่ยนเป็นสีทองเร็วขึ้นอีกเท่านั้น หันเซินทดลองดูและพบว่าหวานเอ๋อไม่สามารถอยู่ห่างจากเขาได้เกิน 10 เมตร ไม่อย่างนั้นถึงแม้จะอยู่ในสภาพหมดสติ เส้นผมและดวงตาของเธอก็จะเปลี่ยนเป็นสีทอง และเมื่อหวานเอ๋ออยู่ในระยะ 10 เมตรของหานเซินความสามารถในการใช้พลังโหมดเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอดก็ลดลงไปอย่างมาก พลังจะเริ่มจางหายไปในทันทีที่เขาเริ่มใช้งานมัน และยิ่งเขาอยู่ใกล้กับหวานเอ๋อมากเท่าไหร่ พลังก็จะจางหายไปเร็วเท่านั้น เห็นได้ชัดว่าพวกเขาทั้งสองมีผลกระทบต่อกันและกัน แต่โชคดีที่ผลกระทบนั้นจำกัดอยู่แค่โหมดเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอดของหานเซิน ส่วนพลังอื่นๆเขาก็ยังคงใช้งานมันได้ตามปกติ หานเซินขอให้คุณหญิงมิเรอร์ไม่พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องของหวานเอ๋อ หานเซินไม่ได้คิดว่าเธอจะตอบตกลง แต่ทว่าเธอก็ตอบตกลงด้วยเงื่อนไขข้อหนึ่ง อะไรนะ ท่านต้องการให้ข้าถวายตัวนะเหรอ หานเซินมองคุณหญิงมิเรอร์ด้วยดวงตาที่เบิกกว้างสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ